สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ <laughs> ฝนตกแล้วเบิ่งความอีแม่สิพามา กู้มัน ตอนนี้อยู่อำเภอโพธิ์ชัยค่ะ เบิ่งนี่คือไอ้หมอกหมอกหมอกแบบ อะไรนะ เป็นเขาเอิ้นหยังก่อ อ่าละอองฝนน่ะอันขาวๆเนี่ยเขาเอิ้นว่าละอองฝน เพราะว่าตอนนี้พายุเข้าค่ะ ก็ได้รับอิทธิพลก็คือ ผลกระทบก็คือ อ่าฝนตกรินค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี่เบิดมื้อ มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้เซาเลยค่ะ ตอนนี้เราว่าจะไปกู้มันค่ะก็ลองเบิ่งว่ามันสิกู้ได้บ่ <laughs> กู้มันใส่ฝน นี่ค่ะ คือน้ำ ล้นคูตรงนั้นมาแล้ว เดี๋ยวพาย่าง ข้ามขึ้นไป นี่ค่ะ โอ้บรรยากาศ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นอื้ออื้ออื้อ ก็ไผดึงฮ่มเรา โอ้ยน้ำค่ะเบิ่งน้ำอยู่นา แต่ว่าทางบ้านนี่อำเภอโพนทองนี่บ่ตกแรงปานนี้เลยค่ะน้ำบ่ทันมีเลย นี่ค่ะ น้ำในนา ต้องอัดสั่นจักหน่อยเด้อค่ะ เบิ่งค่ะน้ำคือน้ำล้นขึ้นมาเทิงคูแล้ว น้ำล้นขึ้นมาเทิงคูแล้ว เคยท่วมเด้อค่ะ เพราะว่าหั้นฝนตกแรงมาเพราะว่าหม้องนี้มันรับน้ำมาแต่เทิงเทิงพู้น มันก็สิไหลบ่าคูนี่ล่ะค่ะ คูพะนังกั้นน้ำตรงเนี้ยข้ามมาเลย พู้น ดีเดะล่ะเฮ็ดจั่งซี้น้ำมันจั่งบ่ถากแรง ฝายน้ำล้น น้ำมันจั่งบ่ถากแรง ลุงเพิ่นมาเฮ็ดไว้ค่ะลุงจอง เพิ่นมาเฮ็ดตรงนี้ไว้ น้ำมันจั่งบ่ถากเข้าแรงถูกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเมื่อนเมื่อนขี้ตมค่ะ เมื่อนขี้ดิน ตอนนี้ใส่เกิบคีบมารู้สึกว่า เปียกหลังแล้ว <laughs> มันดีดขึ้น อันนี้ตรงนี้ อ่าย้อนไปเบิ่งคลิปที่ พ้อหญ้ามันพ้อหลายหลายก็ได้เด้อค่ะอยู่ในช่องอาบีตรงนี้เพิ่นกู้แล้วค่ะ ตรงนี้นี่นี่สิบเอ็ดตันค่ะ พู้นยาวไปฮอดพู้นพู้น สุดเดินดินนี่ล่ะค่ะ ได้สิบเอ็ดตันว่าซั้น อุ๊ยย่างบ่ได้ อุ้ย ย่างบ่ได้ อันนี้มัน อาบีกำลังสิ บ่รู้ว่าสิกู้ได้บ่เนาะค่ะ เพราะว่าฝนมันตกมันสิเละ อันนี้คือหยัง เพิ่งกู้ได้หกคู พู้นค่ะยิงยาวไปสุดแดนพู้นเลย เบิ่งสภาพอากาศค่ะ ท้องฟ้าเป็นน้ำเลย โอ้ เบิ่งอีพ่อ เบิ่งอีพ่อค่ะ ใส่เสื้อกันฝน นะคะว่าจะไถได้บ่ ขออย่างเดียวคืออย่าจมก็พอแล้ว เที่ยสิอั่นกลับมานะน้ำเหลือพอครึ่งอันบ่
จาก ก็บ่เอาลอยไว้เนาะ คนลืม ลืมก็ลืมขึ้น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหัวมัน อั่นสอบถามแหน่ค่ะว่า อั่น แต่ฝนบ่ทันตกเป็นหยังคือบ่พามากู้ สอบถามแหน่
ค่าเสียหญ้ามันใหญ่ค่ะ มันใหญ่ก็หญ้าหลาย เลยบ่ได้กู้มัน
อันนี้เป็น เอ่อ เอ่อ โอ้ย อันนี้เป็นพวงเพชรค่ะ อู้ เริ่มเน่าแล้ว นี่เห็นบ่
มันเอาแต่ปีกายนี่
อันนี้เป็นพวงเพชร
เอาแต่ฝนฝน
มันปีค่ะ มันปี โอ้โห เบิ่ง เครื่องแข้งอะ โอ้ย
แข้งกับแข้งกับขา นี่มันเป็น
เบิ่งคันห่ม <laughs> นี่ค่ะ โอ้ หัวมันแม่ พี่ สถิติมากสุดแผ่นนี้หลายปานใดแม่ จักตัน
เทียกัดลางปีก็ได้สิบตันสิบเอ็ดตันลางปีก็ได้เจ็ดตัน
อืม เอามากสุดก็ยังว่าเอา
มากสุดได้สิบสองตัน
มากสุดได้ อันน้อยสุดได้หั่น
มากสุดได้ตันหนึ่ง
<laughs> สามไร่มากสุดได้สิบ
สองสองเลย
สองไร่บ่ สองไร่มากสุดได้สิบสองตัน น้อยสุดได้ตันเดียว <laughs> ปีนั้น
นี่อยู่ปีเดียวล่ะ
ใส่ตาท่าบ่เต็มเลยปีนั้น
นี่อยู่ปีเดียวละได้ตันเดียวส่วนมากก็ได้เจ็ดตัน
เบิ่ง
สิบสองตัน
เบิ่งเบิ่ง
ขึ้นอยู่กับ
มาค่ะ อันบ่คือบ่คือ โอ้ย วิลืมเอากุญแจรถไว้ กางร่มมัน
โอ้ย จนไม่ดินขึ้นหัวมันก็ที่ทั้งว่า พออุ่มปุ่ม เดี๋ยวเด้อเอาตกเขา หาหนึ่ง สองพัน ขาโทษขาท่านหุ่นใหญ่แม่เธออยู่ใช่
ในสวนมันพู้น
ท่านหุ่นมากลางนั่นแม่ ขามันแข็ง
โอ้มัน
พ่อบ่ออกมาจากทางที่ไหน จมอยู่ในดินเด้อ นั่น
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ลืม
ต้องเบิ่งเงามันนำ เอาเงามันมีอันนี้บ่คันขาดก็แสดงว่ามันอยู่ใน จมอยู่ในดิน เที่ยวกัน ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดงาน
ตอนนี้คือ ฝนยังรินๆอยู่เลย เมื่อกี้ได้ ทดลองลงไปเฮ็ดเบิ่งแล้วค่ะ เบิ่งน้ำโลด เก็บยากอยู่ค่ะ จักหน่อยอยู่ อุ้ยเบิ่งค่ะ อันเห็นหัวมันบ่ขาวๆนั่นรถเหยียบ มดแดงก็เพราะมดแดง ล้างล้าง
โอ้ น้ำไหลน้ำร่องมันตาดตาดเลยน้องบีเอ้ย แน่นอนเถอะว่า
อยู่บ้านบ่แห้งปานนี้เด้อลุง
เหรอ โว้ยตก แห้ง
กิน
เมื่อคืนนี่แห้งแห้งครับ
จ้ะกินแซ่ๆอยู่ จ้ะ
ตกไปแม่มันตกนิ่งเนี่ย โอ้เดี๋ยวมันเบาเดี๋ยวมัน มันดูดแห้ง มันมีน้ำมันดูด
พาไป นี่ค่ะเราเก็บขึ้น หัวมันกะไข่อยู่เด้อค่ะ เบิ่งน้ำโลด เบิ่งน้ำ ตอนนี้ก็ยัง โอ้ นี่ ต่อเด้อค่ะ เก็บหัวมันกะ อยู่ในดิน อันนี้เกษตรศาสตร์ไปนี่ลุง เออ โอ้โห เราเก็บมาแล้วเราก็จะดำหน้าเลย
อืมบ้านเขาเลย
โอ้ย แต่ยางมาลงตมกับเมียแล้ว
ว่าสิไปเอาถุงมืออีกข้างหนึ่งก็เอาว่าท่าน เขาบ่อยู่เขาบ่ยอมเอาหญ้าเขา สิมาอย่างเดียว
จ้ะ หาหมู
ต้องรีบหนีมา ง่วงนอนจนลืมตาบ่ขึ้นเลยได้ยินเสียงรถจัง มองเห็นจังไหนไห้ สักดินสักง้อจัง ชะโงกเบิ่งเห็น
เออ ถึงจักหนักตมหรือหนักหัวมันบ่ลุง <laughs> ตมก็บ่ตม เราจะไปเฮ็ดลัดลุงฝั่งนางพุ่น ตอนนี้ฝนยังไปปล่อยอยู่เลย
วนวน
อันนี้เป็น เกษตรศาสตร์ล่ะค่ะ เมื่อกี้เป็นพวงเพชร หัวมันก็โอเคอยู่ ถืกฝนคืองามแท้ ขาวจนพูนอยู่
อ่านไฟจอง ยกไปว่ายกง่ายก็เอาเก็บ ฮะ ยกเอาบ่ ก็ยกร่องอย่างยกง่ายก็เขาเก็บอยู่นี่เว้ย เก็บอยู่นี่มันยังไงเขายังไงปวดขาอยู่